ก็ขอต้อนรับนักเรียนทุกคนนะครับเข้าสู่ช่องคณิตสกิดต่อมนะครับในวันนี้จะเป็นการนำเสนอการเฉลยแบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดสอง นะครับสำหรับในข้อที่หนึ่งครับโจทย์เขากำหนดให้เราเขียนกราฟแสดงคำตอบของอสมการในแต่ละข้อต่อไปนี้ครับข้อที่หนึ่งเขาบอกว่า x มากกว่าหรือเท่ากับ สิบแปด นะครับในที่นี้นั้นถ้าเราต้องการที่จะได้คำตอบในลักษณะของการเขียนกราฟนะครับเราจะต้องพิจารณาตัวเลขที่บริเวณที่เขากำหนดนะครับซึ่งก็คือตรงนี้จะเป็นที่ สิบแปด เพราะฉะนั้นตรงที่เราจะเริ่มเขียนคำตอบของเราลงไปนั้นก็คือจะอยู่ที่บริเวณเลข สิบแปด และการที่เขาบอกว่าสัญลักษณ์ของเราเป็นเครื่องหมายมากกว่าหรือเท่ากับนะครับจึงทำให้วงกลมที่เราจะเอาไปลงที่ตรงเลข สิบแปด นั้นจะต้องเป็นวงกลมที่เป็นลักษณะแรเงาทึบด้วยนะครับเพราะฉะนั้นการเขียนกราฟของข้อที่หนึ่งก็จะออกมาในลักษณะรูปแบบดังต่อไปนี้ครับอ่ากราฟของเราก็จะเป็นลักษณะวงกลมที่เลข สิบแปด นะครับแล้วก็จะมีการแรงเงาทึบการที่เราบอกว่าเป็นลักษณะของการมากกว่าเราก็จะเขียนกราฟให้ออกไปทางด้านขวามือนั่นเองโอเคนะครับสำหรับข้อที่สองครับเขากำหนดให้ a นะครับมีค่าน้อยกว่าหรือเท่ากับลบสามเพราะฉะนั้นข้อนี้เครื่องหมายของเรานะครับเป็นเครื่องหมายน้อยกว่าอย่างเดียวเพราะฉะนั้นวงกลมที่เราจะพิจารณาที่ตรงลบสามนั้นก็จะเป็นลักษณะของวงกลมโปร่งถูกไหมครับแล้วก็น้อยกว่านั้นก็จะมีลักษณะของการเคลื่อนลูกศรหรือชี้ลูกศรไปทางด้านซ้ายมือนั่นเองเพราะฉะนั้นรูปในข้อที่สองเขียนกราฟออกมาได้เลยเขียนกราฟออกมาได้ในลักษณะดังต่อไปนี้ครับอ่านะครับกราฟของเราก็จะออกมาในลักษณะที่วงกลมโปร่งนะครับไว้ที่บริเวณลบสามแล้วก็จะชี้ลูกศรไปทางด้านซ้ายมือนั่นเองโอเคนะครับในส่วนของข้อที่สามครับโจทย์เขากำหนดให้ n นะครับมีค่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ สิบสอง นะครับข้อนี้เราจะต้องพิจารณาตัวเลขที่เลข สิบสอง เป็นหลักนะครับแล้วก็สังเกตว่าข้อนี้นั้นสมการหรือโจทย์ของเรานั้นเป็นลักษณะเครื่องหมายน้อยกว่าหรือเท่ากับดังนั้นที่บริเวณเลข สิบสอง เราจะต้องมีการวงกลมโปร่งหรือทึบครับอ่าวงกลมทึบนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นอ่าก็จะออกมาในลักษณะแบบนี้ครับสำหรับในข้อที่สี่ครับโจทย์เขาให้มาในลักษณะที่ x นั้นไม่เท่ากับ ยี่สิบ นะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้การที่บอกว่า x ไม่เท่ากับ ยี่สิบ ตรงนี้นะครับก็จะหมายความว่าเราจะต้องพิจารณาที่เลขตรงที่เขาเขียนนั่นก็คือเลข ยี่สิบ แต่เนื่องจากเราไม่ให้เลขนี้นะครับเท่ากับ ยี่สิบ ดังนั้นเราจะวงกลมโปร่งไว้ที่บริเวณเลข ยี่สิบ แล้วเราก็จะเขียนหัวลูกศรแตกออกไปทั้งทางซ้ายและทางขวาสองด้านในลักษณะแบบนี้ครับอ่ารูปออกมาก็จะอยู่ในลักษณะนี้นะครับก็คือการพิจารณาที่ เลขยี่สิบแต่เป็นลักษณะวงกลมโปร่งสองด้านของหัวลูกศรก็จะแตกออกจากเลขยี่สิบออกไปในลักษณะดังนี้นั่นเองโอเคนะ ต่อไปข้อที่ห้านะครับโจทย์เขากำหนดให้ x ของเรานั้นมีค่ามากกว่าลบเก้าแต่น้อยกว่า เก้านะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ในลักษณะที่ตัวแปรของเราอยู่บริเวณขั้นกลางหรือค่อมกลางระหว่างตัวเลขสองตัวการเขียนกราฟของเราก็จะออกมาในลักษณะรูปแบบดังต่อไปนี้นั่นเองครับอ่าครับก็จะเป็นลักษณะที่เรานั้นจะวงกลมโปร่งไว้ที่บริเวณทางด้านลบเก้าแล้วก็เก้าเป็นตัวเลขที่โจทย์นั้นได้กำหนดมาให้นะครับใช่ไหมครับนี่สองตัวตรงนี้ แต่เนื่องจากเป็นลักษณะของการ ที่ x นั้นมากกว่า เก้าอ่าลบเก้านะครับแล้วก็น้อยกว่าเก้านั้นเพราะฉะนั้น ตัวเลขที่เราจะพิจารณาก็จะอยู่บริเวณเส้นสีแดงที่อยู่ข้างใน ตรงนี้นั่นเองโอเคนะครับ ต่อไปข้อที่หกครับโจทย์เขากำหนดให้ค่า x ของเรานั้นมีค่ามากกว่าหรือเท่ากับสิบแปดแล้วก็น้อยกว่ายี่สิบสี่เพราะฉะนั้นรูปของเรา นะครับก็จะออกมาในลักษณะดังต่อไปนี้นั่นเอง อ่าเรียบร้อยนะครับจะสังเกตเห็นว่าบริเวณทางด้านซ้ายนะครับจะเป็นลักษณะของกราฟ ที่มีลักษณะแรงเงาทึบนะครับที่บริเวณเลขสิบแปดเนื่องจากโจทย์ของเรานั้นมีเครื่องหมาย เท่ากับด้วยนะครับในส่วนของทางทางด้านขวามือนะครับยี่สิบสี่ของเรานั้นจะเห็นว่า x นั้นน้อยกว่ายี่สิบสี่เฉยๆเราจึงไม่แรงเงาเป็นลักษณะของวงกลมทึบเราก็จะปล่อยให้เป็นลักษณะของวงกลมโปร่งแบบนี้ น้องๆทุกๆคนนักเรียนทุกคนพอจะเข้าใจเนาะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูใน ข้อต่อไปกันเลยโอเคนะครับ สำหรับในข้อที่สองใหญ่นี้นะครับเขาให้เราหาว่ากราฟแสดงคำตอบในแต่ละข้อต่อไปนี้นั้นแสดงจำนวนใดบ้างนะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้เราจะอาศัยในลักษณะของการมองแล้วก็ออกมาเขียนให้อยู่ในรูปของสัญลักษณ์แล้วก็เป็นลักษณะของคำอธิบายนั่นเองเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับสำหรับในข้อที่หนึ่งนะครับจะสังเกตเห็นว่าจุดที่เราจะต้องพิจารณานั้นก็คือตรงบริเวณที่เป็นลักษณะวงกลมโปร่งที่บริเวณลบสองใช่ไหมครับดังนั้นสิ่งที่เราจะต้องเขียนแล้วก็ต้องทราบอันดับแรกนั่นก็คือเราจะต้องเขียนตัวแปรที่เราจะหานั่นก็คือ x ไว้ก่อนเนาะแล้วก็ลบสองแน่ๆนะครับที่เราจะพิจารณา แต่สิ่งที่เราจะพิจารณาในที่นี้นั้นจะเห็นว่า กราฟหรือหัวลูกศรของเรานั้นมันชี้ไปทางด้านไหนครับทางด้านขวามือ ดังนั้นบริเวณนี้นั่นก็คือบริเวณที่ x ของเรานั้นมีค่ามากกว่าลบสองนั่นเองโอเคนะครับ แต่ถ้าเราจะเขียนให้อยู่ในลักษณะของคำอธิบายที่เป็นลักษณะของคำพูดเราก็จะสามารถเขียนให้ออกมาในลักษณะนี้ได้ดังต่อไปนี้ครับอ่า โอเคไหมครับ นั่นก็คือจำนวนจริงทุกจำนวนที่มีค่ามากกว่าลบสองนั่นเอง โอเคนะครับ ต่อมาเรามาดูในข้อที่สองครับ โจทย์เขากำหนดให้วงกลมที่เป็นลักษณะวงกลมแรงเงาทึบนะครับ อยู่ที่บริเวณเลขแปด แล้วก็หัวลูกศรของเรานั้นชี้ไปทางด้านซ้ายมือ ดังนั้นถ้าเราพิจารณาในที่นี้เราก็พิจารณาที่การเขียน x ไว้ก่อนถูกไหมครับ แล้วก็เขียนเลขแปดไว้บริเวณนี้ก็คือตัวที่เราสนใจ สังเกตว่าโจทย์ของเราข้อนี้เป็นลักษณะวงกลมทึบ แล้วก็ไปทางด้านซ้าย ดังนั้นความหมายก็คือ x ของเราจะต้องมีค่าน้อยกว่าหรือเท่ากับก็คือขีดแบบนี้ แล้วก็เราจะได้คำตอบออกมาในลักษณะนี้นะครับ ถ้าเราจะเอามาเขียนให้อยู่ในรูปของการอธิบายเป็นลักษณะของคำพูด เราก็จะสามารถอธิบายได้ในลักษณะดังต่อไปนี้นั่นเองครับ อ่า นั่นก็คือจำนวนจริงทุกจำนวนนะครับที่น้อยกว่าหรือเท่ากับแปดนั่นเอง โอเคนะครับ ต่อไปเรามาดูในข้อที่สามกันนะครับ ข้อที่สามนั้นเป็นลักษณะที่คล้ายๆกับข้อที่สอง แต่วงกลมของเรานั้นเป็นลักษณะที่เป็นวงกลมโปร่งนะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้เราก็จะเขียนออกมาในลักษณะรูปแบบที่เราจะให้ค่า x เขียนไว้ แล้วก็มีเลขสิบห้า ตรงที่โจทย์เป็นลักษณะที่เขาเริ่มต้นวงกลม เนื่องจากตรงนี้นะครับ วงกลมของเรานั้นชี้ไปทางด้านซ้าย และเป็นวงกลมโปร่ง เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็จะเขียนลักษณะเครื่องหมายน้อยกว่านั่นเอง ถ้าเราจะอธิบายให้อยู่ในรูปของคำพูด ก็จะสามารถอธิบายได้ในลักษณะดังต่อไปนี้ครับ อ่า นั่นก็คือจำนวนจริงทุกจำนวนที่มีค่าน้อยกว่า สิบห้า นั่นเอง โอเคนะครับ ต่อไปเรามาดูในข้อที่สี่ครับ เขาให้ลักษณะวงกลมทึบที่บริเวณเลขสาม แล้วก็ทิศทางของหัวลูกศรนั้นไปทางบริเวณด้านขวามือนะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ถ้าเราจะเอามาเขียนในรูปของการอธิบาย เราก็จะเขียนได้เป็น x ถูกไหมครับ แล้วก็เอาตรงบริเวณเลขสามมาเขียนไว้ก่อน ตรงนี้มีค่าเป็นลักษณะของการชี้หัวลูกศรไปทางด้านขวานั่นก็คือมากกว่านั่นเอง เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือ x มากกว่าสามนะครับ ถ้าเราจะเขียนอธิบายในลักษณะของคำพูดก็จะออกมาประมาณนี้ครับ อ่า นั่นก็คือจำนวนจริงทุกจำนวนนะครับ ที่มีค่ามากกว่าหรือเท่ากับสามนั่นเอง โอเคนะครับ ต่อไปเรามาดูในข้อที่ห้าครับ ข้อนี้จะเห็นว่าวงกลมของเรานั้นวงไว้ที่เลขลบหกนะครับ เป็นลักษณะของวงกลมโป่ง แล้วก็มีหัวลูกศรชี้ออกไปทั้งสองทิศทางเลย เพราะฉะนั้นข้อนี้เมื่อเราพิจารณาก็คือเราจะเขียนตัว x กับเลขลบหกไว้ก่อน โอเคไหมครับ จากนั้นเมื่อข้อนี้นั้นมีหัวลูกศรทั้งสองทิศทาง แปลว่า x ของเราข้อนี้ก็เพียงแค่ไม่เท่ากับลบหกนั่นเอง เพราะฉะนั้นตัวนี้เราก็จะเติมสัญลักษณ์ไม่เท่ากับนะครับ ถ้าเราจะเขียนออกมาในลักษณะของคำอธิบายก็จะเขียนได้ในลักษณะดังต่อไปนี้นั่นเองครับ อ่า นั่นก็คือจำนวนจริงทุกจำนวนยกเว้นลบหกนั่นเอง โอเคนะครับ ต่อไปเรามาดูในข้อที่หกกันนะครับ ข้อนี้เป็นลักษณะของการวงกลม โปร่งทางด้านซ้ายและวงกลมทึบที่บริเวณด้านขวามือนะครับ ข้อนี้วิธีการเขียนของเราก็คงจะต้องเริ่มจากการที่สังเกตว่าเส้นจำนวนของเรานั้นอยู่บริเวณสองเลขนี้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องเขียนก็คือ x จะต้องอยู่บริเวณตรงกลางนั่นเอง ระหว่างเลขสิบทางซ้ายกับเลขสามสิบทางด้านขวามือแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะเขียนต่อไปก็คือ ฝั่งซ้ายมือเนื่องจากการเป็นการวงกลมโปร่ง เพราะฉะนั้นตรงนี้จะเป็นลักษณะเครื่องหมายแบบนี้นะครับ ก็คือ x นั้นจะต้องมากกว่าสิบเนาะ แล้วก็ x จะต้องมีค่าน้อยกว่าหรือเท่ากับสามสิบ แบบนี้นะครับ จะสามารถเขียนออกมาให้อยู่ในรูปของคำอธิบายได้ดังต่อไปนี้นั่นเองอ่านั่นก็คือจำนวนจริงทุกจำนวนที่มากกว่าสิบแต่น้อยกว่าหรือเท่ากับสามสิบนั่นเอง โอเคนะครับ ต่อมาเรามาดูในข้อที่เจ็ดนะครับ โจทย์เป็นลักษณะที่ให้ เส้นจำนวนและวงกลมไว้ที่บริเวณลบหนึ่งร้อยห้าสิบแล้วก็บริเวณห้าสิบที่เป็นวงกลมทึบ เพราะฉะนั้นข้อนี้ x ของเราก็ต้องอยู่บริเวณตรงกลางระหว่างสองตัวเลขนี้เช่นเดิมถูกไหมครับ นั่นก็คือลบหนึ่งร้อยห้าสิบแล้วก็ห้าสิบไว้บริเวณด้านขวาแบบนี้ เพราะฉะนั้นเครื่องหมายตรงนี้จะต้องเป็นเครื่องหมายทึบ อ่าเครื่องหมายที่มีเครื่องหมายเท่ากับแบบนี้ ถูกไหมครับ อ่านั่นก็คือ x ของเรานั้นจะต้องมีค่ามากกว่าหรือเท่ากับลบหนึ่งร้อยห้าสิบ แต่ x ของเรานั้นจะต้องมีค่า น้อยกว่าหรือเท่ากับห้าสิบนั่นเองและเขียนออกมาในลักษณะของคำอธิบายก็จะได้ออกมาในลักษณะดังต่อไปนี้ครับ อ่านั่นก็คือจำนวนจริงทุกจำนวนที่มากกว่าหรือเท่ากับลบหนึ่งร้อยห้าสิบแต่น้อยกว่าหรือเท่ากับห้าสิบนั่นเอง โอเคนะครับ ต่อไปมาดูข้อที่แปดกันนะครับ โจทย์เป็นลักษณะที่ มีการวงกลมทึบไว้ที่บริเวณเลขลบหนึ่งแล้วก็วงกลมโปร่งไว้ที่บริเวณเลขห้า เพราะฉะนั้น ลักษณะนี้เราก็สามารถที่จะเขียนออกมาในรูปแบบนี้เนาะทำมาหลายข้อแล้วนักเรียนทุกคนน่าจะพอเข้าใจกันพอสมควรนะครับ เขียน x ไว้ตรงกลางเนาะแล้วก็ซ้ายมือเป็นลบหนึ่งขวามือเป็นเลข ห้าแบบนี้นะครับ เนื่องจากเวลาเราอ่านค่า x เราก็จะบอกว่า x นั้นมีค่ามากกว่า หรือเท่ากับลบหนึ่งเพราะฉะนั้นเครื่องหมายเราก็จะหันไปด้านแบบนี้ แล้ว x ของเรามีค่าน้อยกว่าห้าก็คือแบบนี้นั่นเอง เขียนออกมาให้อยู่ในลักษณะของคำอธิบายจะได้ดังต่อไปนี้ครับอ่านั่นก็คือจำนวนจริงทุกจำนวนที่มากกว่าหรือเท่ากับลบหนึ่งแต่น้อยกว่าห้านั่นเอง โอเคนะครับ ต่อมาเรามาดูในข้อที่สามกันนะครับ เขากำหนดให้ x นั้นมีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ ยี่สิบ เศษสองส่วนสาม จงหาว่าค่า x ที่น้อยที่สุด เป็นตามข้อใดนะครับ ข้อหนึ่ง จงหาค่า x ที่น้อยที่สุดเมื่อ x ของเรานั้นเป็นจำนวนเต็ม จะเห็นว่าค่าของจำนวนเต็มที่น้อยที่สุดนะครับ ที่อยู่ในบริเวณเส้นจำนวนที่เราเห็น ก็คงจะต้องเป็นบริเวณตัวเลขตรงนี้นั่นเอง นั่นก็คือคำตอบของข้อที่หนึ่งก็คือเลข ยี่สิบเอ็ด โอเคนะครับ ต่อมาครับเรามาดูในข้อที่สองครับ เขาบอกว่าเมื่อ x ของเรานั้นจะต้องเป็นจำนวนคู่ คำตอบในเส้นจำนวนตรงนี้สังเกตว่า นะครับ เราจะสามารถตอบได้ในกรณีที่เราจะต้องมองจากการที่เส้นจำนวนที่เป็นสีแดงนี้ผ่านตัวเลขดังที่เราเห็นนะครับ เพราะฉะนั้นค่า x ที่เป็นจำนวนคู่ที่น้อยที่สุด ก็จะต้องเป็นเลขอะไรครับ อ่า บริเวณนี้นั่นก็คือ ยี่สิบสอง นั่นเอง ต่อมาครับ เรามาดูในข้อที่สาม เมื่อ x ของเรานั้นจะต้องเป็นจำนวนเฉพาะ เพราะฉะนั้นค่า x ที่น้อยที่สุดที่จะต้องเป็นจำนวนเฉพาะในนี้ นั่นก็คือเลขอะไรครับ ยี่สิบสาม ตรงนี้นั่นเองเนาะ อ่า โอเคนะครับ ในลักษณะของการที่เป็นจำนวนเฉพาะนะครับ ก็คงจะต้องเดี๋ยวทบทวนให้น้องๆอีกสักนิดนึงเนาะ คำว่าจำนวนเฉพาะในบริเวณนี้ก็คือจำนวนที่มีเฉพาะเลขหนึ่งใช่ไหมครับ กับตัวมันเองเนาะ เขียนไว้ตรงนี้นะครับ ตัวมันเอง ที่หารเลขนั้นลงตัว เราก็จะเรียกในลักษณะนี้ว่าจำนวนเฉพาะนั่นเองเนาะ ต่อมานะครับ ข้อที่สี่ เมื่อ x ของเรานั้นเป็นจำนวนคี่ คำว่าจำนวนคี่ก็คือ จำนวนที่อยู่ระหว่างจำนวนคู่เนาะ โอเคนะครับ ดังนั้นคำตอบของเราก็จะมองเห็นแล้วเนาะว่าจำนวนเต็มที่จะสามารถตอบได้นั่นก็คือเลขอะไรครับ อ่า เลข ยี่สิบเอ็ด นั่นเอง โอเคเนาะ ต่อไปข้อที่ห้าครับ เมื่อ x ของเรานั้นจะต้องเป็นจำนวนจริง การที่เป็นจำนวนจริงแปลว่าไม่จำเป็นจะต้องเป็นจำนวนเต็มถูกไหมครับ ดังนั้นคำตอบของเราก็เป็นได้ตั้งแต่ตัวแรกหรือตัวเริ่มต้นที่เราวงกลมทึบนั่นเอง เพราะฉะนั้นคำตอบของเราที่เป็นจำนวนจริงข้อนี้นั่นก็คือ ยี่สิบ เศษสองส่วนสามแบบนี้นั่นเอง โอเคนะครับ ก็เดินทางมาถึงในข้อที่สี่นะครับ ซึ่งเป็นข้อสุดท้ายสำหรับการทำคลิปใน อี พี นี้แล้วนะครับ ยังไงก็ฝากทุกคนช่วยกดไลค์กด Subscribe ไว้ให้กับช่องคณิตสกิดต่อมของเราด้วยนะครับ สำหรับข้อที่สี่ครับกำหนดให้ x นั้นมีค่ามากกว่าหรือเท่ากับลบสิบแต่น้อยกว่า สิบนะครับ ข้อนี้นั้นเส้นจำนวนที่เราสามารถที่จะเขียนก็จะออกมาในลักษณะดังรูปที่ทุกๆคนเห็นอยู่ในหน้าจอนี้นะครับ ข้อที่หนึ่งครับโจทย์เขาให้หาค่า x ที่น้อยที่สุดครับที่ x นั้นเป็นจำนวนเต็ม คำว่าน้อยที่สุดนั่นก็ต้องจะต้องมองจากเส้นสีแดงๆตรงนี้ที่เราทำเครื่องหมายตรงนี้นะครับไว้จะพบว่าตัวเลขที่น้อยที่สุดก็จะอยู่บริเวณตรงเลขลบสิบตรงนี้นั่นเอง เพราะฉะนั้นคำตอบของเราข้อนี้จึงตอบลบสิบโอเคนะครับ ข้อที่สองครับเขาให้เราหาค่า x ที่มากที่สุดครับเมื่อ x นั้นเป็นจำนวนเต็ม จะสังเกตเห็นว่าข้อนี้เราจะไม่ตอบสิบถูกไหมครับเนื่องจากว่าสิบนั้นเป็นการวงกลมโปร่งซึ่งการวงกลมโปร่งก็แปลว่าเราไม่ได้ เอาตัวนี้มาเป็นคำตอบนั่นเองเพราะฉะนั้นตัวเลขที่เป็นตัวที่มากที่สุดที่ถัดลงมาจากเลขสิบนั่นก็คือเลขเก้านั่นเองเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบเก้าโอเคนะครับ ต่อมานะครับข้อสุดท้ายเขาบอกว่าข้อที่สามจงหาค่าทั้งหมดนะครับที่สอดคล้องกับอสมการที่กำหนดให้เมื่อค่า x เป็นจำนวนเต็มเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เป็นลักษณะของการให้เรานั้นได้แจกแจงว่าคำตอบในข้อนี้นั้นสามารถที่จะตอบอะไรได้บ้างนะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับการตอบในข้อนี้จำนวนเต็มที่เราจะสามารถตอบได้ก็คือจำนวนเต็มทุกจำนวนที่เป็นเส้นจำนวนตรงนี้ยกเว้นตัวที่โปร่งก็คือเลขสิบนะครับเพราะฉะนั้นคำตอบของเราก็จะตอบมาตั้งแต่เลขอะไรครับไล่จากได้เรียงจากค่าน้อยไปหาค่ามากนั่นคือลบสิบ ลบเก้า ลบแปด ลบเจ็ด ลบหกไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับลบห้าลบสี่ลบสามลบสอง ไปเรื่อยๆจนถึงเลขตัวสุดท้ายก็คือเลขเก้านั่นเอง โอเคนะครับ ยังไงก็ยังมีความรู้ดีๆนะครับสำหรับในการทำโจทย์ในเรื่องของอสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวสำหรับเด็กๆม สาม ยังไงก็ฝากติดตามใน อี พี ต่อไปไว้ด้วยเนาะสำหรับวันนี้คณิตสะกิดต่อมขอขอบคุณและสวัสดีครับ